โยรักผู้ต้องขอกราบสวัสดีที่ชมทุกท่านด้วยนะครับวันนี้เราอยู่กันในเกมของ Minecraft กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ที่ไม่เล่นมา นานเป็นชาตินะครับ ไม่ใช่นานเป็นชาติคือพวกเรามาเล่นละ วันนี้เราจะมาเล่น Survival นะครับ ซึ่งผมก็อัดไปแล้วทีนึงแต่ว่าพอดีมัน เกิดข้อผิดพลาดมือผมลั่น ไปกดโดนเรียกว่าอะไรนะ Windows ครับผม โอ้ มันทำให้มันคลิปมันหยุดอัดไปเลยครับ ฮะ ได้สติ๊กจากการ ตีใบไม้อ่ะ น่าจะเป็นเพราะว่าใบไม้เนี่ย มันมีกิ่งก้านสาขาออกมามั้ง ผมก็เพิ่งรู้อะ ไม่ ศึกษาไมค์ครับไม่มาก เฮ้ยผึ้งเชดดี้ตีผึ้งนี่โดนกัดตายเลยนะครับไม่ดีไม่ดี เกิดมาโชคดีครับเจอรังผึ้ง จะได้เอาน้ำผึ้งไปทำอะไรวะ มันเลี้ยงผึ้งมันได้อะไรวะผมอยากรู้ส่วนนี้กว่า โอ้ยแหลกแหลก ใส่รังผึ้งไหนรังผึ้ง พอดูรังผึ้งชัดๆเจนๆนี่ไง นี่ไงรังผึ้ง ซึ่งเราจะไม่ไปรบกวนเขานะครับ ได้ยินเสียงอะไร โอ้เสียงผึ้ง ตรง มันก็จะไปหากินตามเกสรดอกไม้เนาะ คือเกิดมาทีแรกเนี่ยทีแรกนี่เจอหมู่บ้านเลยนะ เกิดมาปุ๊บเจอหมู่บ้านปั๊บโอ้โหอย่างดีโชคดีครับ อันนี้เราตัดให้เหลือโคนด้านล่างไว้ก่อนเนาะ ที่ว่าจะวางแบบนี้เพราะว่า มันสูงไง กลัวมันไม่ถึงก็เลย วางเสริมกะว่าจะแบบคลิกขวาวางเสริมไปช่วยด้วยครับ ผมว่ามีการใช้สองมือเนี่ยมันก็ดีเรื่องหนึ่งนะครับ มันก็ดีนะ แล้ว ตัดอันนึงยังไม่หมดเลยไปตัดอีกอันนึงแล้ว มันใช่เรื่องมันเนี่ยโอเคพอละ ซึ่งเราจะเป็นคนดีของ ปลูกป่าอนุรักษ์ป่า ตีนผัน โอเค ที่ทำเลนี่โล่งมาก ซึ่ง วันแรกที่เรามา Survival เนี่ย เราจะต้องแบบ อยู่ใต้ดินนะครับ สร้างบ้านดินเอาง่ายอย่างแรก เจอละ เจอถ่าน เติมไปไม่มีบล็อก แล้วก็หยิบอันนี้ออกมาแล้วก็ คาบขวานด้วยนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คราฟเป็น อาวุธครับผม ก็คือดาบ หมดพอดี ส่วนเดิร์ดนี่ก็วางไว้ตรงนี้คือมันติดแล้วไง มันติดทับศัพท์แต่ก่อนเล่นก็พูดแต่แบบ ภาษาอังกฤษอะไรประมาณนี้ มันกลายเป็นว่ามันติดทับศัพท์ไปละ ฐานนี่เอา pickaxe ไม้ขุดได้นะครับ อันนี้คุณไม่ต้องห่วง คือเล่นแรกๆมันจะแบบตีช้าๆ พอเล่นหลังๆอัพไปอัพ silk touch ขุดทีนึงนี่แบบ ขุดหยุดขุดแทบไม่ทันนะครับ ของนี่ไม่รู้หล่นลงลาวาหรือเปล่าถ้าว่าเจอเพชรใช้ silk touch ขุดเนาะ ทะลุบล็อกเพชรตกลาวา เพชรตกลาวา คือจำได้เป็นบางส่วนนะอันนี้คือแบบแค่นี้กูยังหยิบไม่ถึงเลย ห่างบล็อกหนึ่งหยิบไม่ถึงก็ถือว่าสมจริงขึ้นเนาะ แล้วก็ขุดหินทีเนี้ย โอ้ผมบอกเลยครับบ้าน บางคนเนี่ยบอกว่าเอาช่วงนี้อากาศร้อนแต่ช่วงนี้อากาศบ้านผม รู้สึกเย็นๆนะ ลม กระแทกหน้า แบบลมนี่แรงมากบ้านผม คือก็คราฟมา คราฟ furnace ก่อน ไม่รู้ว่ามัน craft แล้วมันได้ torch ได้ไงเพราะว่ามัน เอานะถ่านผสมกับหินมันได้อะไรครับผม ก็ต้องได้ถ่านหินนี่ครับ ทุย ผมหมายถึงไม้อะผมพูดผิด ไม้ผสมกับหิน ได้อะไร stick อะ ไม้แท่งอะผสมกับหินได้อะไร มันก็ต้องได้เป็นไอ้นี่ไม่ใช่นะ ก็ต้องได้เป็นไม้หิน ทุยไม่ใช่โอ้ลิ้นพันลิ้นพัน มาแค่นี้กูรู้แล้ว คือเกลียดมากเลยฉันเกลียดมากเลยที่แบบ เสียงเอฟเฟกต์เวลา ลงถ้ำนะครับ ผมก็เพิ่งรู้นี่แหละว่ามันมี อันนี้เราจะเล่นเป็นคืนเป็นคืนไปเนาะถ้าจบ วันที่1ไปก็ ถือว่าหรือว่าก็ หากวันนั้นผมดันใช้เตียง ก็วันต่อมาก็จะนับเป็นวันที่2ไปเลยนะครับผม เราก็จะนับไปแบบนั้นแหละถือว่าดีต่อการคมนาคม ทุย พูดผิดอีกแล้ว ดีต่อการเล่นนะมันจะได้ มีถึงความแปลกนะ มาวันแรกก็ได้เหล็กแล้ว แต่ว่าสิ่งที่เราต้องการต่อไปก็คืออาหาร สัตว์เอ้ยอยู่ไหน ไม่ใช่ด่านะครับ สัตว์มันอยู่ไหน ถ้าจะไม่อยากตีปลาแต่ โอ้โห เกือบตกเลวีนตายแต่ว่ายังดีถ้าตกลงไปเมื่อกี้ก็โดนลงน้ำอะ ไอ้หน้าผาพวกนี้ เขาเรียกว่าเลวีนครับ โอ้โหมีแกะมีลูกแกะด้วย โอ้โหเราจะทำให้เขาเป็นกำพร้าแม่เหรอเนี่ย โอ้ฉันขอโทษจริง ฉันยังไม่มีเรียกว่าซับ อะไรนะลืมชื่อแล้ว ตายตามแม่ไปเนาะ <laughs> ตายตามแม่ไปโคตรใจร้ายกับสัตว์เลย เฮ้ย อากาศเริ่ม ท้องฟ้าเริ่มมืดแล้ว เพราะฉะนั้นเราจะฆ่าหมู ฆ่าหมู ฆ่าหมู ฆ่า โอ้ยหมู หยุดหยุด หยุดอยู่แค่นั้นแหละเอ้ยเอ้ยกูจะฆ่ามึงเลย อย่าพึ่งอย่าพึ่ง อย่าพึ่งอย่าพึ่ง อย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งจากฉันนี่เลยตายห่าไป เราก็มีอาหารพอสำหรับคืนแรกแล้วนะครับ อย่างต่อมาก็คือรีบสร้างบ้านก่อน ที่จะมืดไปมากกว่านี้นะครับ มึงทำเชี่ยอะไรของมึงเนี่ยไอ้หมู คือบ้านนี่แบบต้องเป็นบ้านที่แบบ เอาใหญ่ไหมก็ประมาณนี้เนาะ คุณได้ยินเสียงอะไรไหมครับ อ้าวไอ้เวรละ ไม้ไม่พอ ไม้ไม่พอ ชิบหาย ฉันยังไม่อยากตายในคืนแรกนะเว้ย แบบทำบ้านแบบนี้ไปก่อนนะครับ บ้านที่ยังไม่มีหลังคา บ้านดูเหมือนจะอบอุ่นนะครับ แต่มันก็ไม่ใช่สักทีเดียว โอเค บ้านในคืนแรกของเราเนี่ยจะเป็นหน้าตาประมาณนี้เลยครับ ฟังแล้วก็ได้ยินเสียงสเกลในทันทีนะ ทำอาหารกินตอนกลางคืนด้วยนะครับ ไม่งั้นมีหวังอดตายแน่นอน ด้านนอกมีมอนอะไรเปล่า ไม่น่าจะมีนะ ยังดีที่ไม่ได้กด auto click ถ้า ไม่ใช่ auto click เป็น auto แบบ auto อะไร auto jump อะ เจอหมูด้านนอก ถ้าใครอยากมาเล่นด้วยนะครับใน เกม Minecraft นะแล้วใครเข้ามาแบบแล้วเจอว่า คลิปนี้เป็นคลิปแรกก็ฝากติดตามด้วยนะครับ แล้วก็ ยังมีอีกประมาณ 2-3 เรื่องคือ ถ้าอยากเล่นด้วยผมก็ไม่ว่าอะไรนะครับ แต่ว่าผมจะไปสร้างเสริมมาให้เล่นด้วยนะครับ เล่นด้วยกันเนี่ย ไม้หมด ไม้หมด คือน่าจะขุดไม้มันเยอะกว่านี้นะ ตัดไม้ ขุดอะไรวะ คือบ้านนี่แบบ อยู่แบบจนๆไปก่อนเนาะ ผมว่า อาหารมันลดแปลกๆไปนะ โอ้โหได้วิว2นาทีเลยได้ เริ่มมา7อัน สิ่งที่เราจะคราฟนี่ไม่ได้อะไรนะครับ ลืมโทษที คือจะคราฟเป็นดาบมันก็ไม่ใช่เรื่องนะครับ เราควรคราฟเป็นสิ่งที่สำคัญก่อนนะครับ แอคครับผม โอ้โห ได้มา3แอคแล้ว แอคกันแรกยังไม่เสร็จเลยครับ <laughs> ยังไม่พังเลยครับ กินอาหารก่อนครับ กินมื้อเย็น งอม โอ้โห กินทีเดียวเต็มเลยนี่วะ ว้าว ยังดีที่ไม้แบบมาใน เยอะจำนวนหนึ่งเลย จะเช้าหรือยังเนี่ย ดูท้องฟ้ายามค่ำคืนนี่สิ โอ้ โห มาเป็นคณะเลยครับ ฝั่งนู้น โอ้โห เสียงซอมบี้อยู่ใกล้ๆ แปลว่ามันอยู่ใกล้ๆ ไหนดูสิ โอ้นี่ไงมึง นี่ไงมึง นี่ไงมึง อย่าเพิ่งเรียกเพื่อนมานะมึง หมดฮาร์ดมันเรียกเพื่อนได้อะ ตายไป แล้วผมจะไม่ยุ่งกับคุณอีก อันตรายครับผม ได้เนื้อซอมบี้ได้ไงวะ ยืนสูงตั้ง2บล็อกเลยนะ ได้อาหารมาแล้ว มาอีกแล้วอีกใครมาอีกตัวนึงเนี่ย แม่งเรียกพวกมาอีกแล้ว นะ มันเรียกพวกมาจริงๆด้วย เกลียดมากเลยซอมบี้ที่มันเรียกพวกได้เนี่ย คือผมเห็นตั้งแต่ Silverfish นะครับ เรียกพวกได้ อันนั้นคือเป็นมอนเดียวที่ผมแบบเรียกว่า มันแปลกใหม่ดีนะ ก็คือหลังคาดินเนี่ยผม บ้านจนก็แบบนี้นะครับ เอ้ย บ้านจะมีหลังคาละ บ้านแค่นี้มอนก็ไม่เกิดนะครับ บอกเลย นี่ไง ไม้ เหลือรูไว้ด้วย เราต้องทำประตูนะครับ ประตูเราต้องใช้ไม้เพิ่ม ให้ตายเถอะ โอเค โอเค ไม่คือรีบเข้าบ้านครับกลัวซอมบี้ ผมเป็นคนที่เกลียดซอมบี้ มาเป็นที่หนึ่งเลย วาง2ท็อชเนาะ โอเค ถ้าเอาเนื้อซอมบี้ไปเผามันได้เปล่าวะ ไม่ได้เนาะ เนี่ย low test flesh อะไรไม่รู้ ใกล้เช้าแล้วนี่หว่า วันที่2ของเราใกล้มาแล้ว ขอดูแชทแป๊บ โอเคครับ ผมอ่านแชทเมื่อกี้เขาบอกว่าเกรดออกวันที่20 <laughs> ก็ไม่ต้องสนใจอะไรมากมายนะ ตอนนี้อยากเล่น Minecraft กับโอเมอร์ เล่นวัน ได้เล่นแค่วันเดียวเนี่ย มันแบบ มันเล่นน้อยเกินไปครับ เราดู achievement เราดีกว่าครับผม ตอนนี้เราผ่านอันนี้ horse fill bucket with lava ต้องเอา ส่วนตัวนี้น่าจะ craft เกาะนะครับ armor of iron low not today thank you defense and arrow with the shield คืออันนี้บล็อกธนูโดยการใช้โล่นะครับ ไอบักเก็ต เอาง่ายนะเผาเอาน้ำมาผสมกับลาวาให้มันได้เนี่ย ตัวนี้อะไรอ่ะ อ๋อ เอ trident เนี่ยชอบมาก อันนี้คือ <laughs> เขาบอกว่า Sweet Dream ใช่ไหมเขาบอก change your respawn point คืออะไรเนี่ย Adventure Ring Time อันนี้ผมก็ Adventure Time เวลาประจนภัย3ผมไม่ได้ประจนภัยมากมายเลยอันนี้ใช้กดดันเนี่ยตังนี่เลย ส่วนอันนี้คือต้องแบบนอนแล้ว respawn นะฮะหนึ่งครั้งก็จะปลดล็อก achievement ตัวนี้มา นั่นเองนะครับ ส่วนนี้จะเป็นเกี่ยวกับพวกฟาร์มเนาะ น่าจะไปนรกแล้วมันก็จะเพิ่มมาอีกหนึ่งอันนะ ถ้าผมจำไม่ผิดเนาะซอมบี้ โอ้ย ซอมบี้ มา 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 บ้านใครไม่มา มาบ้านกูเหรอบ้านกูเหรอมาบ้านกูเหรอ พอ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  มาอีกตัวหนึ่งละสองโอ้ยสามตัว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 ตีวืด โอ้ยสี่ตัว นี่เราโบนฮาร์ดของเกมนี้เฮ้ยมันจะเยอะเกินไปแล้วนะนายทำมากเกินไปแล้วใหม่ก็ตัวหนึ่ง มาสิ มันเรียกพวกได้นะครับ หมดยังสเกลด้านนอกครับผม ผมไม่เป็นคนที่เรียกว่าสู้กับสเกลไม่เก่งนะหลบได้นี่กูบนหัวละเราจะไปเปิดประตูทำไมเนี่ย โอ้โหดาบเกือบพังนะฮะ เอาดาบไปเผาแม่งเลย อะไรเอาไว้เผาดี ทุยไม่ใช่ละอันนี้ไม่ใช่ ดาบนี่เผาได้นะครับเพราะว่าเราจะขับดาบใหม่แล้ว จะเป็นดาบที่แข็งแกร่งขึ้นกว่าเดิม ดาบหินครับผม คือเราจะไล่ไปทีละระดับเนาะ เช้าแล้วเช้าแล้ว นี่โดนละ โดนแสงจากพระอาทิตย์สาดส่องใส่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เช้าแล้วเราก็ทำมาหากินครับผม ฆ่าไก่ครับ เฮ้ยไก่ฟักเยอะมากเลย วันที่2ของเกม Minecraft แล้วนะครับ คือถ้า5วันนี่คือผมเล่นเป็น1ชั่วโมง40นาทีเลยนะ แต่เราจะเล่นสัก คลิปนี้น่าจะสัก2วันเนาะ คือ <laughs> มองหน้ากันเลยเฮ้ย กูรู้ว่ามึงไม่กล้าเข้ามา เดินหนีแล้ว กูก็รู้ว่ามึงไม่กล้าเข้ามา กูก็รู้ว่ากูไปหามึงไม่ได้ มองหน้ากัน มันรู้จักกันนี่ครับ จะรีบฆ่าเลยดีกว่า โอ้โห ตีทีเดียวผมขวาน ทำไมเวลาฆ่า monster แล้วมันมีเสียงเอฟเฟกต์อะไรแปลกๆแล้วไม่ชอบเท่าไหร่ เกือบตกเนี่ย เราเจอ sugar cane นะ ว่ายน้ำไปครับ ขุด sugar cane มาใช้ประโยชน์ได้เยอะนะครับ แต่ว่าตอนนี้เราคือ ravine เนี่ยผมอยากไป ลงตอน part ที่2มากเพราะว่าตอนนี้ของผมไม่ค่อยพร้อมสักเท่าไหร่นะครับ Minecraft นี่คงจะเป็นเกมที่ผม โอ้ย รถมึง มุดน้ำไป ส่วนนี้ก็เป็น ดอกทานตะวันนะดวงอาทิตย์ขึ้นถึงตรงนี้แล้ว มันจะหันตามดวงอาทิตย์นะ ซึ่งผมว่ามันแทนที่มันจะขึ้นแบบเป็นดอกแบบนี้นะ ทำไมมันเป็นบล็อกแบบนี้วะ แปลกนะเขาน่าจะปรับใหม่แล้วนะ ซอมบี้เกลียด ฉันเกลียดซอมบี้ค่อนข้างมากเลยนะ บัดซบที่สุดเลย เลวินเราจะลงทีหลังนะครับนี่ผมมา กดของเพิ่มไปสิ โอเคพอ เรายังไม่พร้อมที่จะลงนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะแบบ กลับบ้านเราโอ้ยลม ผมมีความสุขกับลมมากเลย เราต้องทำประตูด้วยนะครับ ไม่ใช่ทำเป็นหน้าต่างครับผม คือบ้านนี่ต้องแบบ โทรศัพท์ นายเอาอีกแล้วนะนายชอบเล่นกับฉันมากเลย ตอนนี้เราทำบ้านแบบ จนๆไปก่อนนะครับ บ้านนี่น่าอยู่มาก คือเราต้องทำฟาร์มด้วยนะครับเพราะว่าขี้เกียจฆ่าสัตว์แล้วมันบาปนะครับ ก็บาปจริงเลยนะครับในชีวิตจริงเนาะ คือฆ่าสัตว์ไม่อยากฆ่าสัตว์เท่าไหร่เนาะ ในชีวิตจริงนะ อย่างต่อมาขุดทรายครับผม ทรายมีเป็นเบือเลยฝั่งนู้นแต่ว่า แกะครับผม เราจำเป็นต้องฆ่าพวกนายนะฉันขอโทษจริงๆอโหสิกรรมให้เราด้วย ตายเอาตายเอาคือเราก็มีเหล็กนะทั้งสองอันนะ ผมน่าจะเลี้ยงทำฟาร์มแกะนะ โอเคเรากลับไปบ้านเราก่อนแป๊บหนึ่งเพื่อที่จะ ไป เรียกว่า ต้นไม้ต้นนี้เนี่ยแบบ อนุรักษ์ไว้ดีกว่านะครับ <laughs> มันสวย มันใหญ่ เนี่ยเป็นมุม screenshot ได้เลย ทำไอ้นี่ดีกว่าเนาะ ทำพั่วเหล็กเลย อโหสิกรรมให้เราด้วย ทีแรกมาเล่นทีแรกๆเนี่ยเล่นไม่ค่อยเป็นนะลาใช่ไหมนั่น ลาจริงด้วย บอกลา ลาแล้วเด้อ ให้ขึ้นได้ไหมครับ กูไม่ขึ้นก็ได้ ว่ายน้ำไปด้วย โทรศัพท์ก็ดังดัง ปกติแล้วผมจะใช้ texture pack อีก texture หนึ่งนะครับในการเล่น ฝั่งนู้นมีอะไรวะ โอ้โหเป็นภูเขาเลยครับ น่าจะเป็นอมภูเขามั้ง ส่วน อันนี้คือหินใต้ทรายนะ บางคนอาจจะยังไม่รู้แถมบางคนที่เล่น Minecraft แรกๆเนี่ย กระต่ายพอดีอยากกินกระต่ายพอดี ฉันหิวข้าวนะอย่าเพิ่งไปสิ กระต่ายนี่ถ้าไม่กดชิปไปหานี่แบบ โอ้ ยังลำบาก อุตส่าห์กดชิปแล้วมันก็ไม่ให้ แหล่งรวมปลาหมึกเลยนี่หว่าสควิดนะครับ ความจริงเขากะจะเพิ่มแบบเป็นเรียกว่า ไอ้นี่มาเนาะ แต่ว่าพอดีโหวตได้แฟนทอมไหมตอนกลางคืน ปลาข้าวปลาในน้ำนี่เรียบร้อยตาย sorry ฉันไม่ได้ตั้งใจ ฉันแค่ตีมือลั่นไปเองโอ้ยทุยไม่ใช่แล้ว นะครับ โอ้ดูด้านหน้าดิครับ ไงนะ ผมกะว่า ขุดตัดไม้ก่อนดีกว่านะ คือจำเป็นต้องมีไม้ไว้ก่อนนะครับ ตกลงอยากรู้มากเลยว่าโอเมอร์จะเล่น Minecraft ด้วยไหม อุตส่าห์ชวน แน่ สดชื่น โอเค กลับเข้าบ้านแล้วดีกว่านะ ทรายเราเอาทรายมาเผาคือมันก็ได้นะ ขุดแบบ ใช้พวกขุดนี่แบบเป็นอะไรที่แบบ ยอดเยี่ยมมากเลยนะ เราจะถางไปก่อนนะ คือความจริงเนี่ยถ้าเล่นแบบ pro player นี่เขาลง ไปนานแล้วนะครับลงเหมืองเนี่ย แต่ว่าพอดีผมขี้เกียจเล่นแบบนั้นนะ มันไม่ได้ feel ครับมันไม่ได้ feel แห่งความ สนุกสนุกนะครับเรามากะเล่นสนุก โอ้ย คือมันได้น้อย โอเคคือเรา craft เตียงได้แล้วนะครับ เดี๋ยวสิ craft ให้เบิ่ง เรา craft หัวแบบนี้เนาะ คือมัน craft ได้นะ เดี๋ยวลืมทัวไป ลืมว่าต้องใช้ไม้อัดนะครับ มันจะได้สีอะไร อะ เอา คือ ฮะ คือทำไมมันไม่ได้ครับ บล็อกโคด้วย ไม่คราฟครับ บล็อกโคดีอย่างหนึ่งนะครับ มัน ไอ้นี่ไม่หมดสักที ได้มาตั้ง16อันเลย ไม่รู้จะเอาไปเยอะอะไร ไม่ เสียฟรีครับผม ไม่เป็นไร เราต้องการพลั่วนะครับ shovel นะครับ shovel แปลว่าพลั่วนะ ในภาษาอังกฤษเนาะ คือผมจะทำบ้านอีกหลังหนึ่งไว้ตรงนี้นะ เอาเป็นว่าเดี๋ยว ขอจบคลิปกันในวันที่2ก่อนก็แล้วกันนะครับ ดูพระอาทิตย์กำลังตกพอดีเลย โอเคครับ ก็สำหรับใน อย่าเพิ่งมุม screenshot ก็สำหรับ part นี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับสวัสดีขอตัวลากันสวัสดีครับ